ช่วงปิดท้ายข่าวภูมิภาครอบทิศถิ่นไทยวันนี้ค่ะจะพาไปชมบรรยากาศการซ้อมใหญ่การแสดงแสงเสียงก่อนเปิดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกค่ะ ที่วัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ซ้อมใหญ่การแสดงแสงเสียงในชุดวิเทศอโยธยาวีรกษัตราศาสตร์ศิลป์วัฒนาอมรที่จะจัดแสดงให้รับชมในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ค่ะนำแสดงโดยผู้พันเบิร์ดพันเอกวันชนะสวัสดีซึ่งได้ร้อยเรียงเนื้อหาเป็นบทละครอิงประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยาที่เลอค่ารวม เก้า องค์ค่ะ อาทิอยุธยาวันนี้ใต้ร่มพระบารมีแห่งราชวงศ์จักรีพระโลหิตสละพลีองค์ขัตติยนารีสมเด็จพระสุริโยไทยจากองค์ประกันหงสาสู่พระผู้นำพาซึ่งอิสรภาพพหุวัฒนธรรมงามเรืองรองยุคทองแห่งแผ่นดินอโยธยาและศาสตร์ศิลป์วัฒนาอมรเป็นต้นค่ะพร้อมกับใช้เทคนิคการแสดงที่มีความทันสมัยโดยจะเปิดทำการแสดงทั้งสิ้นจำนวน สิบหก รอบสามารถซื้อบัตรเข้าชมหรือติดต่อจองบัตรเข้าชมได้ที่หน้างานนะคะการแสดงแสงเสียงวัดมหาธาตุค่ะ
พระอัจฉริยะปรีชาขั้นสูง